สวัสดีค่ะ วันนี้ดีเจน้ำฟ้านะคะได้มา เยี่ยมคุณยายสุขีนะคะที่บ้านหัน
จ้า จ้า
หนึ่งในผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์กาแฟพีริสคอฟฟี่ค่ะ อยากถามคุณยายว่าก่อนคุณยายจะดื่มกาแฟพีริสเนี่ยค่ะ คุณยายมีปัญหาสุขภาพอะไรมาก่อนคะถึงได้เลือกดื่มกาแฟพีริสค่ะ
โอ้ยปวด หลังปวดเอวแล้วก็ปวดหัวเข่านี่แหละ
อืม
แล้วก็ พอ ดื่ม ไปสองซองนี่แหละก็ พอชั่ว
อาการมันเป็นยังไงคะยายช่วยเล่าแบบละเอียดนิดนึงว่าปวด
เออโอ้โห ปวดหัวเข่าแล้วมันดังก๊อดแก๊กก๊อดแก๊กเหยียดขา
ยังไงคะ อ๋อ
เวลานอนหงายน่ะมันไม่ลงนะ
ค่ะ
มันลงแล้วนี่พอกินอันนี้ไป ประมาณสองซองน่ะก็ค่อยชั่วน่ะ
โอ
ค่อย้ลงเลยเนี่ย
สองซองเองนี่นะยายโอ้สุดยอดเลยเนาะ
หลังก็ค่อยชั่วน่ะหลังน่ะ
ค่ะ ค่อยยัง ค่อยยังชั่ว
ตอนยังไม่กินน่ะเดิน
อืม
หลังกงหลังงอ
ค่ะเมื่อกี้หนูมาเห็นคุณยายกวาดบ้านอย่างขมักเขม้นเลยโอ้ค่ะ
เออ เออ หลังกงหลังอะไรนะโอ้ยไป
สองซอง ค่ะรสชาติกาแฟนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณยาย
เดินไม่ไหว มันก็กลมกล่อมดีนะ
กลมกล่อมดีเนาะ
หอมดี ส่งกินเมื่อเช้านี่แหละ
อืม ค่ะ
ตอนมัน
ดื่มไปสองซองแล้วเห็น
สองซอง
การเปลี่ยนแปลง
อืม
ว่าเออเข่าเนี่ยเหยียดได้ดีขึ้นเนาะ
เออเหยียดได้ดีแล้วเนี่ยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนแรกเวลาเดินมันดังก๊อดแก๊กก๊อดแก๊กโอ้ยว่าขามัน ขอบคุณอันกาแฟอย่างพี่อย่างก็
ที
กาแฟพิลิคอฟฟี่
ค่ะ
ดีหลายได้แท้มาพอได้กิน น้อยเดี๋ยวก็ รู้สึกว่าแข็งแรงเลย
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
จ้า จ้า
ถ้าดานดีก็บอกต่อ <laughs> กินต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณคุณยาย
จ้า จ้าจะกินต่อไปเรื่อยๆละ จ้า มันราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ละพอกิน
ค่ะ พอกินได้เนาะนะคะ
พอกินได้
ค่ะวัน